คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้วันที่ อัดคลิปวันที่2เนาะวันที่2ธันวาคม 2567มาเว้ากันต่อครับรัฐบาลไทยพี่น้องคลิปนี้รัฐบาลไทยพี่น้องมาเบิ่งชุดล็อก ชุดล็อกชุดล็อก ชุดล็อกก็ว่ากะ มาตามความคาดหมายครับที่วงกลม แต่เป็นเน้น60หลายโพด ถามว่าแอดถือบ่แอดกะคือเก่าล่ะพี่น้อง นะ16กับ34แตกบนล่างพี่น้องแตกบนล่างครับไปตามกันต่อดีกว่า เดี๋ยวสิลงไอ้เด่น สิทยอยลงเด้อพี่น้องเด่นล่างเด่นล่าง1เด่นเดินดีปี67บ่ทันได้หลุดกะเข้าคือเก่าพี่น้องทั้ง6ทั้ง8แต่8ไปหลักร้อยเนาะ วิ่งล่าง0กับ1กับมาตกที่1แต่เน้น0หลายโพด ว่าซั่นกับ61เต็มๆแล้วถ้าเรื่อง1เนาะเอาบ่เป็นหยังจังว่ากันใหม่บนเน้น1 <laughs> อย่าไปออกตัวรองตัวที่4ออก4เนาะบ่เป็นหยัง ว่ากันใหม่ว่ากันตามด้วยชุดล็อกเขียนพร้อมกันนี่แหละพี่น้องมา เลขออก ชุดล็อกชุดล็อกเลขอันนี้ผมไปเฮ็ดชุดล็อกด้วยพี่น้องชุดนี้บ่เคยหลุดจักเทื่อหรอก8 4 3กับ61เนาะ6 1เห็นบ่4ไปบน6มาล่าง ปั๊บ ปั๊บ8มาหลักร้อยบ่เอา มาทั้ง3ตัว4 6 8งวดนี้ได้ยังเอาลืมเขียน งวดนี้ได้ตัวใดได้ตัวเก่าแล้วพี่น้อง4 6 8ได้4 6 8พอเลขพอเป็นเลขคู่ขี้ซื่อๆไม่ยังดอก อ่ะนี่แหละพี่น้อง ปี67บ่ทันได้หลุดเด้อพี่น้องสูตรนี่บอกไว้ก่อน ปี67บ่ทันได้หลุดเด้นี่เดินยาวมาเลย เหลืออยู่อีก2งวด คือบ่หลุดเลยปี67อันนี้เด่นเดินดีบนล่างอมตะกะยังบ่หลุดอธิกากบาทคือว่าไปหลักร้อยซื่อๆเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไป อันนี้ไปหลักร้อยที่เหลือก็บ่หลุดคือกัน เดินยาวมาหมดงวดนี้ก็เข้าไปที่6กับ8เห็นบ่6กับ8คือกัน รอติดตาม เอาลืมเขียนชุดล็อก อันนี้บ่แม่นชุดล็อกคือตัวนี้ เลขออก 8 4 3 6 1นะ เต็มๆทั้งบนทั้งล่าง อ่ะต่อไปได้อิหยังวะติ มา ก็ได้ตัวเก่าเลยเรียกออกตัวเก่าเนาะ4 6 8 0 1 2 3 4 0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 16 12 67 ออก รอผลพี่น้อง นะเขียนให้เบิ่งนี่แหละอันนี้ หลุดไปงวดหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 6งวดหลุดไปงวดหนึ่งพี่น้อง แล้ว เมธีก็บ่ได้ซื้อโอ้ย มาเขียนตัวใหญ่ๆให้ดีกว่า ชุดล็อก 16 12 6 7 ชุดล็อกรัฐบาลไทย 4 6 8 แม่ เอาปากกาสีน้ำเงินขีดก็ได้ดี จบ พี่น้องได้แล้วแคปหน้าจอ เป็นแนวทางสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละชุดล็อก 15 ชุด กะปี 67 ก็หลุด 3 งวดงวดที่แล้วก็แตกบนแตกล่างมาตามงวดนี้จะได้ตัวใดผมล็อกไว้เรียบร้อยวงกลมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอติดตาม เดี๋ยวช่วงใกล้เมื่อโค้งสุดท้ายผมจะมาเฮ็ดให้เหลือ 4 คู่เลยบัดนี้ เฮ็ดให้เหลือสี่คู่พี่น้อง มาได้ทั้งบนทั้งล่าง อ้าว คลิปนี้ก็ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าได้ตัวใด เด่นล่างกับเด่นเดินดี เดี๋ยวรอติดตามสิได้ตัวใด โปรดติดตามตอนต่อไป คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ